สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแจ้งข่าวนะคะ เกี่ยวกับไอเทมที่คาดว่าน่าจะเป็นของฟรีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ไอเทมที่พี่จะพูดถึงนะคะ ก็จะมาจาก map ของ เอ็น เอฟ แอล นะคะ Quarterback Simulator นั่นเองนะคะ มีรายการนะคะที่เข้ามาในแคตตาล็อกแบบเยอะมากนะคะ เท่าที่ดูตอนนี้ก็มี สิบเก้า รายการแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพวกกระเป๋านะ มี ยู เอฟ โอ มีแว่นตา มีเอา wakeboard ใช่ไหมคะ แล้วก็มีหมวกกันน็อก มีหมาอะไรแบบนี้นะคะ มีเยอะมากนะคะ อ่ะ มาดูภาพต่อไป ภาพต่อไปก็จะมีหูฟังนะคะ มีหน้ากาก มีที่คาดผม แล้วก็มีทรงผมด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่ ไก่นี่น่าจะเป็นหัวนะ เออ พี่ว่าน่าจะเป็นหัวนะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ก็จะมีตรา เอ็น เอฟ แอล ด้วยนะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นมงกุฎหรือเปล่านะ สีฟ้าๆนี้เนาะ แล้วก็จะมี อันนี้ไม่แน่ใจเป็นชุดหรือเปล่า แบบชุดลำลองแบบใส่แล้วก็จะเหมือนว่า เออ มีคนขี่คออยู่อะไรแบบเนี้ย หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ยังไม่ได้ไปลองนะคะ แล้วก็มีหมวก เอ็น เอฟ แอล ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายก็จะเป็น อ๋อ เป็ดนะคะ ลูกเป็ดน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋านมนะ กระเป๋ามิวนั่นเอง ก็ขอบคุณภาพทั้งหมดด้วยนะคะ จาก Roblox Event League นะคะ ทั้งหมดนี้เป็น สิบเก้า รายการนะคะ ที่เขาเอามา spoil ว่าจะเข้ามาใน map นะคะ ซึ่งเมื่อเข้าดูนะคะ ตอนนี้นะมีแบตนะคะ ทั้งหมด สี่ อันและทุกคนเห็นไหม มีเอ่อ ยู เอฟ โอ นะคะ มีเป็ดนะคะ มีหมวกที่เป็นรูปวัว แล้ว แล้วก็กระเป๋านะคะ เป็น เอ่อ ลายวัวนะคะซึ่งสี่รายการนี้นะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรายการฟรีทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ แต่จากข่าวเขาบอกว่าน่าจะมีรายการฟรีจากตรงนี้สองรายการนะคะ ก็ขอยังไม่ confirm แล้วกันนะคะ เอาที่ว่าเป็นไปได้แล้วกันในแบตนี้นะคะ สี่อันนี้นะ อาจจะมีของฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไอ้สี่อย่างเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น ยู เอฟ โอ นะคะ เออเดี๋ยวนะ <laughs> มันมีวัวด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขอซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะมีวัวนะคะ แล้วก็วัวน่าจะโดน ยู เอฟ โอ ดูดหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งลงมาจาก ยู เอฟ โอ ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอดีผมพี่บางนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นของที่เอาไว้ตกแต่งที่ไหล่นั่นเองนะคะ อ่ะ เห็นหน้าวัวนิดนึง <laughs> มันเข้าไปอยู่ในแก้มพี่เนาะ เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกัน ของชิ้นต่อไปนะน่ารักมากนะคะ เป็นเจ้าเป็ดน้อยนะคะ ดูดิ มีใส่หมวกกันน็อกนะคะ มีใบพัดด้านบนด้วย แล้วก็บินอยู่รอบตัวทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แบบนี้ น่ารักมากเลยทีเดียวนะ เออ พี่ชอบอันนี้มากเลย อยากให้เป็นของฟรีจังเลย อันนี้น่ารักจริงๆเลยนะ ดูดิ พี่ถึงใส่ชุดวัวมาไง ได้เข้ากับธีมของแมปเขานะคะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของชิ้นต่อไปเนาะ ก็จะเป็นกระเป๋า มิวกระเป๋านมนั่นเองนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เออ ก็จะเป็นสายสะพายแบบนี้นะคะ นี่ มันมีสี่แบบนะคะ มันมีสี่ป้าย แต่ว่าพี่เจอแค่สามเนาะ ไอ้หมวกกันน็อกที่เป็นรูปลายวัวนะพี่หาไม่เจอนะ ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูได้นะคะ ก็ดูเป็นสามอันก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะและนี่นะคะก็เป็นของที่คิดว่าน่าจะเป็นของฟรีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนจะฟรีนะ จะมีฟรีบ้างหรือเปล่า ก็ยังไม่มีการ confirm นะคะ แต่ข่าวบอกว่าน่าจะมีของฟรีบ้างนะ แต่พี่ขอว่าไม่ยืนยันดีกว่านะ เอาไปลุ้นกันเองดีกว่านะ ตอนที่ map อัปเดตแล้วนะคะว่าอะไรที่จะมาแจกฟรีกันบ้างนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้นะคะ เอาไว้รอลุ้นกันนะคะว่าชิ้นไหนจะเป็นของฟรีนะคะ ก็ดูกันไว้ก่อนแล้วกันว่าชอบชิ้นไหนนะคะ คอมเมนต์บอกพี่ได้นะว่าชอบชิ้นไหนนะ ส่วนพี่ชอบเจ้าเป็ดที่ลอยอยู่รอบหัวมากๆเลยนะ ส่วน ยู เอฟ โอ ตอนนี้มัน <laughs> ทะลุหัวทะลุหน้าพี่ไปแล้วนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า